เอาอากาศ It's a Thailand server. Yeah, Thailand server. โอเคครับ เดี๋ยวพี่แว่นพาเจ๊งวันนี้ That yeah I I never get uh Fernando Torres before. <laughs> Yeah, Torres. Yeah. It's uh most expensive. Ah. Ah, Schweinsteiger. More, more. Ah, not, not bad, not bad. <laughs> Torres, Torres. No. Ah, I need Torres. Yeah. No. More, more, more. Yeah. More. Torres.
พี่แว่นนี่อารมณ์มาเต็ม
Torres. Torres.
ตอนนี้
Come on. No, no, no. Ah, yeah, yeah, yeah. Almost, almost. Torres.
ถ่ายหน้าเลยครับพี่หน้าหน้า ไปถ่ายด้านหน้าวิ่งไปถ่ายด้านหน้าแล้วพี่
Oh,
หน้าเลย
why do you like that? No, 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 you, you, you.
ไม่เห็นการ์ด เออว่ะ
Ah, you, go, keep going.
เซิร์ฟอะไรอ่ะเซิร์ฟไทยเหรอ
Torres.
เออ
Oh. Top thirty, top thirty. I think it's come. Last one. Yeah, got it. นี่ฮะ
ให้เขาหันมาพูดหน่อยให้เขาหันมาพูดหน่อย
Torres, yeah.
เออ talk talk talk
ไม่ใช่ Torres ไอสัตว์ต้องมาแล้วแหละทอเรสอ่ะ พี่แว่นยังไม่เคยได้นะ อ้าว
อารมณ์แม่งเต็ม
แม่งไม่มีนี่เลยด้วยแบบสลับ Yes
เออไม่มี
อ๋อ
บวก อัป เกรด
What the fuck? เพื่อนโมพุลสัว
อัปเกรด
Last three. Last three, yeah.
อ่า
Ah, last two.
เออได้ยากอย่างวะ
ไม่เหมือนเกาหลี Last two. More Fernando. Oh!
เฮ้ยพี่แว่นอัปเกรดเออยังไม่หมด
No, no, no. Last for two. You as special one. Not that. Yeah. Please. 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 Go. Please.
อ่า
Oh.
พี่แว่นอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเหมือนกันอัปเกรดอัปเกรดต่อ
How much? บอกว่า พันพันบาทไทยประมาณกี่บาทนะแปดพันบาทไทย
เท่าไหร่นะพี่
พันบาทไทยกี่วอนนะ
พันกว่าไทยประมาณสามหมื่นวอน
อ่าอ่า thirty thousand won. One thousand won. Don't worry. Thank you. Yeah, thank you. Yeah.
แม่งทำ
กด